คุณผู้ชมก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะ
เพราะว่าเป๊กมีลูกค้าค่ะ ลูกค้าคนนี้ที่จะมาคุณขาเขาเป็นลูกค้าของดิฉันค่ะ
ค่ะ ลูกค้าคุณ
เขาเป็นลูกค้าดิฉันค่ะหรือว่าดิฉันเป็นลูกค้าค่ะเพราะว่าดิฉันไปซื้อเบเกอรี่ร้านภรรยาเขาบ่อยมากคุณขา
เขาเป็นใครคะ ฮะใครอ่ะ
คือแขกรับเชิญคนต่อไปนะคะเขาเป็นพิธีกรมากความสามารถ
อ่าโถ
คือคนคนนี้ นอกจากหล่อทำงานเก่งแล้วเขาดูแลตัวเองได้เลิศได้ดีมากๆ แล้ววันนี้ค่ะเขามีอะไรดีๆ จะมาบอกพวกเรานะคะ ดิฉันเจอเขาที่ไรเขาจะหล่อ smart ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยไม่มีที่ติเลยแล้วตอนนี้เขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วกราบสวัสดีคุณพี่อั๋นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหต้องเรียกว่าเป๊กเป็นลูกค้าของคุณเขา
ไม่คุณพูดซะตอนแรกเราเฮ้ยใครอ๋อแต่ผมอะเออใช่ที่พูดได้ยังน้อยไปนะจริงๆนี่เขา
ไม่ แต่หนิงแต่พี่จะบอกว่าเวลาที่คนชมเราแบบมาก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 มันจะไปถึงจุดจุดหนึ่งที่เริ่มแตะครับว่าเอ๊ะหรือเขาประชดวะ
ไม่ได้ประชดจริงๆพี่อั๋นเป๊ะจริงๆ
เฮ้ยแต่ว่าพี่เป็นคนใช่พี่เป็นคนเนี้ยบแล้ว
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ดูแลตัวเองดีมากอ่ะเออ
เป๊ะสุด แล้วเวลาเลือกเสื้อผ้ารองเท้าหรืออะไรก็ตามคุณพี่จะเป็นคนช่างเลือก
คือพอเขามาเสร็จนะ
โอ้พี่ เลยเครียดเลยเนี่ยพี่ต้องสำรวจตัวเองเลยมาพร้อมหรือเปล่าเนี่ย
จริง หล่อมากแล้วมาเจอกันรอบนี้พี่อั๋นค่ะไม่เจอพี่อั๋นมาประมาณ1 เดือนหรือว่า3 เดือนหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าพี่ดูหล่อมากขนาดใส่แมสยังแบบ
โอ้ยขอบคุณครับ ก็เห็นแค่ครึ่งหน้าเนาะแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะในวันปกติที่เราไม่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ตามจริงๆเดี๋ยวนี้พอใส่ปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับมันช่วยบังหรือแม้แต่ปกป้องเราไปในส่วนหนึ่งไม่ใช่แค่เชื้อโรคนะฮะแต่แม้แต่ดงแต่แดดอะไรด้วยแต่ในชีวิตจริงเราก็ต้องรู้ครับว่าแดดมันยังคงทำร้ายเราหรือแม้แต่เสื้อผ้าหรือแม้แต่บางครั้งเราใส่หมวกหรือแม้แต่แมสก็ใช่ว่ามันจะกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
UV อะไรกันต่างๆได้เสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วแม้แต่ตัวพี่อั๋นเองเนี่ยซึ่ง ถือว่าเป็นคนที่ระวังแล้วแล้วก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่แบบมีแสงแดดหรือต้อง outdoor มากมายแต่ถ้าหากว่าเราจะเจอก็คงจะเจอเรื่องของไฟค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแต่มาอยู่ประเทศไทยยังไงก็เจอครับสิ่งหนึ่งซึ่งหลายคนมีปัญหาคือหน้าพังอย่างสะสมโดยไม่รู้ตัวเขาถึงเรียกว่าฝ้าแดดหรือว่ากระแดดสะสมทั้งหลาย
ค่ะ
เฮ้ย
พี่อั๋น
เชื่อ
นี่พูด
ในจอ
ไหมว่า
จริงพูดเล่นนี่ใช่พี่จริงๆเหรอ
นั้นคือใครอ่ะ
เป็นจริงๆแต่ว่าพี่อั๋นนะไม่เคยออกจากบ้านโดยไม่ทากันแดดเลยนี่ขนาดไม่ทากันแดดแต่ว่าตอนนี้45แล้วไงมันสะสมมาหลายครั้งเราจะวัยที่เพิ่มขึ้นมันทำให้ผิวหน้าดูหมองคล้ำซึ่ง
โอ้
เออ
การที่ผิวหน้าหมองคล้ำอย่างหนึ่งคือการที่เรามีไอ้ป้านพวกนี้อยู่ลึกๆในผิว
ค่ะ
แต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้วเมื่อเราโดนแล้วมันซ้ำแล้วมันย้ำเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราไม่ดูแลจริงๆเนี่ยมันจะเหมือนกับค่อยๆลอยขึ้นมา
ค่ะ
แล้วมันจะกลายมาเป็นสิ่งที่ชัดขึ้นกลายมาเป็นฝ้าแดดกระแดดจุดด่างดำต่างๆมันจะมากขึ้นเพิ่มจำนวนความเข้มและเหมือนมันรวมตัวบางคนเซนซิทีฟขนาดที่โดนแดดปุ๊บลอยขึ้นมาได้เลยทันทีนะ
โอ้โห ค่ะแต่ณ
โอ้
แบบนั้นเลย
ตอนนี้ดูจากเฉดตรงนี้โหนกของพี่อั๋นตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยนะคะ
ใช่คือพี่
ที่มันออกมาจาก
เคนขอดูนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ได้สิได้สิอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะแต่
แลบจากแมสเนี่ย
ขอดูนิดนึง
ว่า
หันให้กล้องดูหน่อยพี่อั๋นอุ้ยไม่มีเลยนะ
นี่คือจะบอกว่าเรานั่งอยู่ใกล้ๆพี่อั๋นเนี่ยคือบอกเลยว่าทาแป้งน้อยมากอ่ะคือถ้ามันเป็นหนักขนาดตะกี้ในรูปเนี่ยนะต่อให้ทาแป้งยังไงก็แล้วแต่มันต้องเห็นรอยออกมา
แล้วประเด็นสำ
นี่ตอนบอกให้ถอดยังตกใจเลยอุยตายแล้วข้างล่างไม่ได้ทาอะไรเลยนะ
ค่ะ ไม่แล้วประเด็นสำคัญคือเวลาเราใส่แมสทั้งวันมันจะต้องมีรอยแมสหน้าพี่อั๋นไม่มีรอยแมสเลยอ่ะ
ทาแค่ครึ่งบนเท่านั้น มัน
มันทำได้ไงอ่ะ
คือพี่จะบอกว่า เคยลองมาเยอะเหมือนกับหลายคนถ้าเป็นแบบนี้เราไม่อยู่เฉยๆกันหรอกเราจะพยายามคือมันไม่ใช่แค่ปกปิดหรือทาแป้งที่มันหนาหรือปกปิดได้แค่นั้นมันคือแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเลเซอร์ก็ลองหลายผลิตภัณฑ์ลองแล้วแต่ตอนที่เจอตัวนี้คือเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ท้าให้ลองธรรมดาแต่เขาบอกเลยว่าเราไม่ได้พูดกันเรื่องความเชื่อนะเราพูดกันเรื่องของวิทยาศาสตร์พูดกันเรื่องของสิ่งที่พิสูจน์ได้เขาให้พี่อั๋นลองใช้แล้วถ่ายรูปหน้าตัวเองเก็บไว้
ค่ะ
ค่ะ
โดยไม่ใช่แค่ถ่ายอย่างนี้นะแชะแล้วดูนะคือเข้าแลบแล้วลองดู
ค่ะ
แล้วถ่ายให้เห็นเลยว่าณตอนนี้เรามีจุดด่างดำมากน้อยแค่ไหนนะครับและค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆคือทุกๆ7วันไปถ่ายทุกๆ7วันไปถ่ายทุกๆ7วันไปถ่าย
พี่อั๋นค่ะ
แล้วพิสูจน์จากแลบซึ่งเป็นแลบระดับมาตรฐานโลกเลย
ค่ะ พี่อั๋นต้องบอกแล้วค่ะว่าเนี่ยคืออะไรพี่อั๋นคืออยากซื้ออยากช็อปแล้วอยากมีไว้ในครอบครอง
มันคือนี่เลยฮะ มันคือเซรั่มแฝด PHD K-DERMA อยากให้ดูตัวนี้นะครับบอกว่าเป็นเซรั่มแฝดเพราะมันต้องใช้คู่กันและนี่เป็นสิทธิบัตรจากประเทศเกาหลีใต้ความพิเศษของมันคือตัวหนึ่งเป็น
ค่ะ
arbutin เข้มข้น 5% อีกตัวหนึ่งคือเอนไซม์
ค่ะ
ถามว่าทำไมไม่รวมกันเลยที่มันไม่รวมกันเลยเพราะเวลาที่มันรวมกันสดๆมันจะกลายมาเป็นเซรั่มสดใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น 1,000 เท่า
ค่ะ
นะครับถ้ามันผสมไว้ก่อนมันจะไม่สดไงฮะลองดูนะครับนี่คือหน้าของพี่อั๋นจริงๆนะครับจากแลบแล้วพอมันเห็นจากแลบปุ๊บมันไม่ต้องมาบอกกันแล้วว่ารู้สึกไหมรู้สึกไหมมันดีขึ้นแบบว่าเราปฏิเสธไม่ได้ 28 วันชัดเจนแต่ในความเป็นจริง
เฮ้ย ดีดี
14 วันก็เห็นละวิธีการนะครับพี่อั๋นให้ดูก่อนนะอ่ะ
ค่ะ
เราแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยคือจริงๆแค่ปั๊มเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งปั๊มนะฮะ
แต่นี่เป็นขวดใหม่ไงขวดใหม่
อ่ะฉีดลงไปนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันปุ๊บก็ฉีดลงไปแบบนี้มันจะเป็นอันนึงใสอันนึงข้นนะครับ
ผสมกัน
ค่ะ
แล้วก็ผสมกันมันจะค่อนข้างลื่นและง่ายสบายมากและทันทีที่คุณใช้นะครับคุณทาลงไปบนหน้า ขอ2ปั๊มแล้วกันนะครับแล้วก็ทาแบบไม่ต้องประหยัดมากจนเกินไปชุ่มฉ่ำลงมาอย่างนี้ให้ถึงคอถึงลงมาได้ทั้งหมดเลยตรงนี้
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นปล่อยแค่นี้เองเช้า1รอบเย็น1รอบผมอยากจะบอกผมขอ14วันแต่ถ้าเห็นชัดๆ28วัน
ค่ะ
หลังจากนั้นใช้อย่างต่อเนื่องได้เลยเพราะมันไม่ได้ดูแลแค่ในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำแดดให้แลดูจางลงเท่านั้นแต่ว่าเรื่องของริ้วรอยต่างๆเราก็รู้สึกเลยว่าร่องลึกเนี่ยมันแลดูอิ่มมันแลดูฟูขึ้นหมดเลยนะครับคือ เรา happy เหลือเกินหลังจากที่เราได้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งใจอยากมาบอกผู้หญิงเนี่ยเป็นกันเยอะมากแต่ผมอยากจะบอกว่าเวลาผู้ชายเนี่ยหลายคนประมาทและคิดว่าไม่เป็นเวลาผู้ชายเป็นกว่าจะหายยากกว่าผู้หญิงอีกแต่
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้พี่อั๋นใช้แล้วเห็นความแตกต่างแล้วเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆคนได้ลองนะครับวันนี้ครับนี่ฮะมาเป็นกล่อง box set กันแบบนี้เลยนะครับ มาทั้งทีมีความพิเศษครับ โปรดีๆ วันนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะฮะเซรั่มแฝดนะครับที่คุณหนิงขโมยไปใช้แล้วนี่นะฮะ
<laughs> ใช่
คู่นี้นะครับ
เร็วมาก
อ่ะนะครับทันทีที่วันนี้นะครับคุณโทรมาสั่งนะฮะคุณเห็นตรงนี้ไหมจ๊ะนี่แฝดกันแบบนี้
จ้ะ ในกล่องนะจ๊ะ
2 ชิ้นนะครับ 1 กับ 2 ผมแถมให้เลยนะฮะทันทีนะฮะอีก 7 ชิ้น ซื้อ 2 แถม 7 ฟังไม่ผิดจ้ะได้กันแดด 1 นะครับ บวกกับแมสอย่างดีเลยของ PHD K-DERMA นะครับอีก
ค่ะ
6 ชิ้น รวมทั้งหมดตรงนี้เฉพาะของแถมนะจ๊ะ อีก 1,080 บาท
ลด
จริง ๆ ทั้งหมดเนี่ย 4,990 วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,290 บาทเท่านั้น แต่ต้องรีบที่สุดนะฮะ นี่คือโปรที่ดีที่สุดจริง ๆ ซื้อ 2 แถมอีกทั้งหมด 7 นะครับ รวมเป็น 9 ชิ้นด้วยกันนะครับ กดเบอร์นี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยที่ 1252 1252 นะครับ หรือ Line นะครับก็คือ @shop131 @shop131 นะครับ ตัวนี้คือใช้จริง ๆ ผมอยากจะบอกว่าใช้ตัวเดียวครบจบ แต่ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ฉันมีสกินแคร์ตัวอื่นอยู่แล้ว ผมอยากจะบอกว่าตัวนี้เพิ่มเสริมเติมเข้าไปเลย เพราะว่ามั่นใจนะฮะ ไม่มีตัวไหนเก่งเท่าตัวนี้ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของฝ้ากระแดดจุดด่างดำผิวหมองคล้ำ ตัวนี้คือแก้ครบจบทุกปัญหา และปัญหานี้เกิดขึ้นกับคนไทยทุกคนแน่นอน
ค่ะ
และทั้งหมดที่คุณรับไปตรงนี้ครบจบเลย เพราะว่ามีคู่นี้แล้วนะเซรั่มแฝดใช้ 1 2 ทุกวันเช้าเย็นครับ อีกอันหนึงคือกันแดดใช้อย่างต่อเนื่องร่วมกัน ถ้าคุณมีสกินแคร์ตัวอื่นคุณอยากใช้เอาตัวนี้เริ่มต้นให้แตะผิวก่อนตอนที่ผิวสะอาด
ค่ะ
แล้วตามด้วยตัวอื่น ส่วนตัวนี้เป็นทรีทเมนต์ใช้ได้ตามอัธยาศัยทั้งหมดรับไปนะครับ วันนี้พิเศษจริงๆ เหลือเพียงแค่ 2,290 บาทเท่านั้นหยิบโทรศัพท์แล้วกดตามอ่านได้เลยนะครับ กด 1252 แล้วโทรออก กด 1252 แล้วโทรออกเบอร์นี้นะครับอ่ะย้ำชัดๆ หรือว่า add เพิ่มเพื่อนไปที่ Line ก็ได้ครับ @shop131 นะครับ @shop131 PHD K-DERMA ถ้าชื่อมันยากหรือจำไม่ได้บอกว่าเซรั่มแฝดคู่นี้ที่พี่อั๋นใช้ก็ได้เพราะพี่ใช้จริง
ค่ะ
ๆ อย่างมั่นใจเกือบจะเป็นคนแรก ๆ ของประเทศ
หน้าดี
ที่มีโอกาสได้ใช้เขาท้าให้ลอง และเรามั่นใจมาก เพราะว่านี่คือสิทธิบัตรที่เขาจดไว้แบบหวงแหนเลย
ๆค่ะ
เป็นนวัตกรรมจากประเทศเกาหลีใต้จริงๆนะฮะ
อุ้ยปังมาก
พอมันพิสูจน์ปุ๊บจากนี้เราไม่ต้องพูดเรื่องความเชื่อแล้วผมไม่ได้บอกให้คุณเชื่อ ผมท้าให้คุณพิสูจน์เหมือนกับที่พี่อั๋นพิสูจน์แล้วแล้วพี่อั๋นน่ะดีขึ้นแล้วด้วยหน้าของตัวเอง
ค่ะ
เออแต่
ย้ำเลยอีกทีครับเซรั่มแฝดคู่นี้นะ 2 ขวด 1 และ 2 ครับ แถมนะครับแมสอีก 6 ชิ้นนะครับ บวกด้วยกันแดดอีก 1 ชิ้นนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งหมดเนี่ยจริง ๆ แล้วราคาเต็มเฉพาะกล่องนี้เนี่ยนะฮะก็ 4,990 บาทแล้ววันนี้คุณจ่ายเพียงแค่
ค่ะ
2,290 บาท แต่ได้ไปทั้งหมด 9 ชิ้น แบบที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลย
ค่ะ
กดเลยสั่งเลยตอนนี้แบบด่วนๆนะครับ 1252 นะครับ ผมมั่นใจว่าคุณจะใช้อย่างต่อเนื่อง และจะไม่เปลี่ยนใจไปไหนอีกมันซึมเข้ากับผิวอย่างที่เรารู้สึกเลย
ค่ะ
และคนที่ใช้อันนี้นะ พี่อั๋นก็ใช้ตัวนี้นะ พี่อั๋นเนี่ยจะบอกว่ามันใช้แล้วมันปังมาก
อุ้ยอยากลอง
คือ บางครั้งหน้าเราสากทาครีมยังไงมันก็ไม่เข้า
ค่ะ
เออ
ตัวนี้ช่วยชีวิตคุณได้อย่างมหัศจรรย์นะครับ
ค่ะ แล้วราคาดีดี
เมื่อไหร่ที่ผิวหน้าสะอาดเริ่มต้นด้วยตัวนี้ก่อนนะครับเสมอใช้เลยอย่างต่อเนื่องอยากจะบอกว่าต่อให้คุณไม่ได้มีปัญหาตัวนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกๆ
ค่ะ
คนนะครับ
ค่ะ
1,290 บาทได้ทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ กลับไปที่บ้านคุณเลยกด 1252 แล้วโทรออก 1252 แล้วโทรออกหรือว่า Line นะครับ @shop131 หรือ shop131 แต่มี at sign ข้างหน้าก่อน
ค่ะ
รีบ ๆ เลยครับ เซรั่มแฝดคู่นี้ที่พี่อั๋นใช้ครับ
อ่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าผู้ชายว่า
คุณค่ะดิฉันเห็นหน้าคุณพี่อั๋นแล้วอยากให้คุณผู้ชมซื้อลองหน้าใสมากเราเองยังอยากลองเลย
ใช่เพราะอะไรรู้ไหม ผู้ชายคนนี้ถ้าการันตีว่าได้ใช้อะไรแล้วเนี่ยเขาเลือกมาแล้วว่าดีจริงๆนะคะอ่ะขอบคุณพี่อั๋นมากๆ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะคะสำหรับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ
มีข่าวมาบอกนะครับ ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้วต้อง
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะคะ
ติ๊ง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 
อะไร